สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ByLightCH กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ของ GTA กันนะครับ จะเป็นยังไงเราไปดูกันเลย ยิงกันกระจายเลยนะ โอ้ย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 ปีน <laughs> ปีนเป็นตุ๊กแกเลย เรียบร้อย1คิว นายทำอะไร นายไปไหน ตามครับตาม ไปไหนแล้ว เฮ้ย ไวจังอะ อ้าว อยู่นี่ นี่เอง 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 เรียบร้อย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นนะ เรียบร้อย สวย เฮดช็อต เรียบร้อยครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม นายจะยิงเราเหรอ ไปไหนครับ ไปไหนครับ โอ้ แมปนี้มันจริงนะ เหยียบมา เหยียบมาเพื่อน เหยียบมา ไป เดินมาอีกนิด เดินมาอีกนิด เฮ้ย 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 ยากครับน้อง ยาก ไปไหนครับ ไปไหน ไปไหน <laughs> เล็งหัวแล้ว เล็งหัวแล้ว นายเพิ่งเกิดใช่ไหม <laughs> เพลินๆดีนะครับ โอเค <laughs> เราอยู่นิ่งไม่ได้นะเกมนี้ ไอ้นี่อยู่นิ่ง โอ้ยสองคนเลย สองคนเลยเหรอ สองคนเลยเหรอครับ เฮ้ยเฮ้ย สะหน่อยเปล่าสะหน่อยเปล่าสะหน่อยเปล่า อุ้ยยิงไกลไม่แม่น ตายตายดีเพื่อน มาเฮ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ยมันดีเว้ย อี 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 จุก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  เรียบร้อยครับโอ้ยใครยิง <laughs> เฮ้ยตกลงมาตาย อืม อืม ออกมา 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 <laughs> เจ้าเลโก้ บาเลียเจ้าจงหาย จงหาย จงหาย เฮ้ยมีรถด้วยเหรอ มีรถด้วยเหรอ เฮ้ยทำไมนายมีรถอ่ะ เออ หัวหลุดลงมานี่เลย <laughs> เฮ้ย โอ้ยมีใต้ดินด้วย
ว้าว
มีอะไรนะ ใช่บันไดไหม โอเค เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน อืม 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 หืม เฮ้ย โอ้โห เข้ารถไงอะ โอ้ขี่รถละ ไปไล่ชนคนกันดีกว่า อ๋อดิบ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  เป้าหมายอยู่ข้างหน้า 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 เป้าหมายพุ่งชนเอ้ย ทำไมไม่ตายอะนาย ทำไมลอยมา ไม่ work เอ้ยออกดิ เดินดีกว่านะ รถมีไว้ทำไมไม่รู้อะ ขับไปก็ไม่ได้ค่านะ เสียงยิงกันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะคนเล่นเยอะเหมือนกันนะ นี่พ่อแลมโบ้ เจ้าเลโก้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงเรา อืม ทะเลาะกันอยู่เหรอเพื่อนทะเลาะกันอยู่เหรอเพื่อน อุ้ยมีปีกด้วย ถ้าจะเก่ง มีปีกเหรอ มีปีกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หัวนายไม่น่ารอดนะเพื่อน หัวนายไม่น่ารอดนะ เจ้าปีกเจ้าปีก เจ้าปีก โอ้ยเจ้าปีกนี่มันเก่งไหม เจ้าปีกมาแล้ว เจ้าปีกเหรอ อืม จะมาฆ่าพี่เหรอจ๊ะ จะมาฆ่าพี่เหรอจ๊ะ มีปีกเหรอจ๊ะ เจ้าปีก โอเคครับสำหรับเกม Roblox ใน map ของ GTA ที่ผมเล่นในวันนี้ก็สนุกดีนะครับ ไล่ยิงกันมันเลย แต่โดยส่วนตัวผมรู้สึกเหมือนเล่นเกมพวก Counter Strike ซะมากกว่า เน้นไล่ฆ่ากันอย่างเดียวเลย ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ช่วยกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ByLightCH ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ